สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันอยู่กลาง กลางเมือง Darmstadt นะคะ มื้อนี้มาส่งเอกสารค่ะ เอกสารที่เตรียมไปนะคะ ใบที่บ่ได้ใช้ก็คือใบที่ อ่า Bescheinigung ที่แจ้งชื่อเข้าทะเบียนบ้าน ตอนที่เรามาถึงเยอรมันนะคะ ใบนั้นก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่ได้ใช้ พอฟิลิปเพิ่นเพิ่นหาให้นะคะ จริงๆใบนั้นนะบ่ได้ใช้เลย ใบนั้นไม่ต้องเอา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เอกสารทั้งหมดบ่ได้ขึ้นอยู่กับเมือง Darmstadt ของเรานะคะ ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับตมของของของเมือง เพิ่นจัดเรียงเอกสารเฉยๆ เพิ่นมีหน้าที่จัดเรียงเอกสารเฉยๆนะคะ ว่าในเคสของเราเนี่ยที่มีลูกหลังแต่งงานสามปีเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง กรอกแบบฟอร์ม อ๋อมีทุกคนนะคะ ทุกคน ถ้าใครอ่าอ่าเข้ามายื่นเอกสารนะคะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันไหม เขาจะให้กรอกอีกครั้งนึงนะคะ เรากรอกจากบ้านมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เขาก็ปริ้นเอกสารเดิมนะคะ เอกสารเดิม มาให้เขากรอกอีกครั้งหนึ่งตรงหน้าหน้าที่แบบสำคัญสำคัญนะคะ เขาอยากเห็นลายมือของของเราอีกครั้งหนึ่ง อ้าวทำไงดี โชคดีค่ะ เขาไม่ได้ห้ามปิดโทรศัพท์เนาะ วันก็เลยส่งส่งรูปถ่ายถ่ายรูปเอกสารที่อยู่ในอ่า Formular แบบฟอร์มนะคะ เขาเขาก็มองมองดูนะ แต่เขาก็ไม่ถาม เขาถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้พ่อฟิลิก แล้วพ่อฟิลิกก็บอกว่าตอบ Ja หรือ Nein ตอบ yes หรือว่า no แล้วก็อ่าเลือกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเลือกข้อไหน เพราะว่าวันก็ลืมนะคะ วันก็ลืม ตอนกรอกอยู่บ้านเราก็มีคนช่วยเนาะพ่อฟิลิกช่วย ตอนนี้เรามาอยู่คนเดียวน่ะ หลายอย่างค่ะ แล้วก็บางอย่างก็ถามเขา ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ รู้สึกว่าจะเข้าใจไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โชคดีค่ะที่ คือเขาพูดมาน่ะ พูดเป็นภาษาดอย เจ้าหน้าที่เนาะ พูดแบบเร็วมาก เราไม่เข้าใจถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย <laughs> จับเอาแต่คำศัพท์ไหนที่เราเข้าใจแล้วก็มามาประมวลเอาว่า เออ มันน่าจะแบบนี้ รอรถอีก อ่า อีกสี่นาทีนะคะ อีกสี่นาทีรถจะมา ทีนี้ เอ่อ หวันสื่อสารออกไปหาเขาเนี่ย เขาเก่งมากเลย <laughs> เขาเข้าใจค่ะ คือทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันนะคะ ผสมไปเขาก็เข้าใจนะคะ เข้าใจ ที่นี่สงสงสัยเขาน่าจะเจอคนต่างชาติทั้งวันนะ เขาก็เลยเหมือนมีไหวพริบปฏิภาณในการฟังคนต่างชาติพูดภาษาดอยช์เนาะ โอเคค่ะ มันก็ผ่านมาแล้ว อ่า เขาบอกว่าเอกสารเขาเป็นคนที่จัดเรียงเฉยๆ แต่คนที่ตัดสินใจและจะทำพาสปอร์ตทำสัญชาติให้เราน่ะ ก็คือ Präsidium Regierung ก็คือตรงนั้นน่ะจะรับรองอีกทีหนึ่งว่าได้เมื่อไหร่นะคะ ตรง ตรงนี้ไม่ใช่สถานที่รับรองค่ะ เป็นสถานที่จัดเอกสารและพิมพ์ข้อมูลของเราลงในคอมพิวเตอร์เท่านั้น แต่ตรงที่จะรับรองให้เราได้สัญชาติอีกทีหนึ่งก็คือ Präsidium อืม Präsidium อหย่างเนาะ Regierung นะคะ Präsidium Regierung ตรงนั้นอีกทีหนึ่งค่ะ เขาจะรับรองให้เรา เพิ่นบอกว่ารอประมาณเกือบปีนะคะ เกือบปี ภายในหนึ่งปีเนี่ย ถ้ามีปัญหาการเปลี่ยนแปลงเอกสารที่อยู่ชื่อสิค่ะ ก็เขาก็จะมีอีเมลให้ แล้วก็มีรหัสของเคสเราให้ เวลาพูดถึงเราเคสเราให้พิมพ์รหัสลงไปในอีเมลด้วย เขาจะได้ปรับแก้ไขให้ง่ายๆนะคะ อ่ะ ปีหนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่ารอรอนานเหมือนกันนะ เขาบอกว่าเป็นปีเกือบปี เขาว่าจั่งซี้เนาะ Über ein Jahr ถึงถึงจะได้สัญชาติเนาะ วันที่อีกอีกครั้งหนึ่งน่ะ เขาจะเป็นเป็นวันที่นัด นัดมาสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ สัมภาษณ์ก็บ่มีหยังหลาย โอเค น่าจะแบบว่าคุณจะสละสัญชาติเดิมไหม อาจจะถามคำนี้เนาะ คุณจะสละสัญชาติเดิมไหม เราก็จะบอกว่าเราไม่สละ <laughs> ไปจ้า รถมาแล้วค่ะ อันนี้ รถมาแล้ว ไปจ้ะ มาถึงบ้านแล้วจ้า แล้วก็นะคะ มาต่อตรงที่ว่า เอกสารทั้งหมดเพิ่นให้กลับมานะคะ ทั้งปึ้งเลยค่ะ คือหลังจากที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเรียบเรียงเอกสารให้ แล้วก็สแตมป์ตาว่าตรวจแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้ตัวที่เป็นของจริงตัวจริงกลับมากลับบ้าน เพิ่นบอกว่าไม่ได้ใช้ตัวจริงอีกต่อไป ต่อไปนี้ก็คือใช้ตัวที่เป็นถ่ายเอกสารและแบบฟอร์มนะคะ เพิ่นก็เรียงเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ปึ้งนี้พร้อมกับอีกสามใบนะ เอามาให้พ่อฟิลิกเซ็นชื่อค่ะ เซ็นชื่อสองหน้านะคะ เพิ่นเซ็นชื่อมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหน้าปะหน้ามา ส่วนสองใบที่ต้องรอรออ่าอ่าลายเซ็นของของสามีนะ จากนั้นเอาทั้งหมดส่งไปที่ Präsidium Regierung นะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นตรงที่จะออกใบสัญชาติเยอรมันให้เราเนาะ พอได้สัญชาติเยอรมันแล้ว ก็เอาไป พอได้บัตรแล้วเอาไปถ่ายพาสปอร์ตเยอรมันอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่นบอกว่าขั้นตอนนี้จะยาวนานมากนะคะ พอส่งเอกสารไปเนี่ยค่ะ พอคนหนึ่งอาจจะเป็นจำนวนคนที่รอคิวธุระโดยธุระนี่ค่ะ อาจจะเยอะหลายคนไม่ใช่แค่คนที่แต่งงานเข้ามาในเยอรมันนะคะ ยังมีคนอพยพอีกนะคะ หลายคนนะคะที่เขาผ่านเกณฑ์นะคะ ผ่านเกณฑ์คือทำงาน ห้า ปี เจ็ด ปีในกรณีที่บ่ได้แต่งงานเข้ามาในเยอรมันเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เกณฑ์การขอสัญชาติเนี่ยค่ะ วันกับพ่อฟิลิกเข้าใจบ่ตรงกันค่ะ ถึงแม้จะอ่านนะนะ อ่านอ่านอ่านอ่าหลักเกณฑ์เขาก็มีให้อ่านนะ อินเทอร์เน็ตเขาก็มีให้อ่าน คือพอฟิลิกบอกว่าที่วันสามารถขอสัญชาติเยอรมันได้วันนี้ เพราะวันใช้เกณฑ์การมีลูกนะคะ การมีบุตรกับคนเยอรมันหรือ หรือ หรือมีบุตรสัญชาติเยอรมัน แม่จึงสามารถขอสัญชาติตามลูกได้ตามบุตรได้จังซี่ค่ะ เพิ่นคิดว่าเพราะว่าวันมีลูกถึงขอได้ แต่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 วันก็บอกว่าแต่ในที่อ่านดูเนี่ยเขาบอกว่าแค่คุณแต่งงานหลังจากแต่งงานและอยู่เยอรมันอย่างน้อยสามปีไม่ใช่อย่างน้อยครบสามปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะยื่นขอสัญชาติได้แล้วนะคะ คุณต้องสอบภาษา บี หนึ่ง และการเมือง สามสิบสาม ข้อเนาะสอบผ่านทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้ทำงานก็ยื่นขอสัญชาติได้เนาะวันก็เข้าใจแบบนี้และและและวันก็เข้าไปคุยกับน้องตายนะคะ น้องตายที่อยู่เมืองใกล้กันนะคะ แต่ว่าอยู่รัฐเดียวกันนะคะ ตอนนี้เพิ่นมีลูกประมาณหกหรือเจ็ดเดือนกำลังน่าฮักเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นขอสัญชาติก่อนที่จะมีลูก โดยใช้ statement รายได้ของสามี เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน เพิ่นบ่มี bank statement อะไรทั้งนั้นนะคะ มีแต่ที่สอบผ่าน บี หนึ่ง กับการเมืองเยอรมันเท่านั้น จะให้เพิ่นน่ะ บอกพอฟิลิกแบบถูกต้องว่าจริงๆแล้วเพิ่นขอได้นะคะ ก่อนที่จะมีลูกเนาะวันก็เลยบ่บ่มั่นใจในการที่จะมาเฮ็ดคลิปแล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าเอ้า ควรจะมีกฎเกณฑ์อะไรในการขอสัญชาติเนาะ <laughs> มันก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเท่าที่รู้นะคะ คือพอฟิลิกก็เข้าใจอย่างหนึ่งคิดว่าไม่ได้ อ่า หลังจากแต่งงานสามปีไปแล้วคุณก็ต้องทำงาน จ่ายภาษีไปห้าปีถึงจะขอได้พุ่นน่ะ เพิ่นคิดว่าทุกคน ที่ขอสัญชาติน่ะ ถ้าคุณบ่มีลูกคุณต้องเฮ็ดงาน อย่างน้อยห้าปีถึงจะขอได้พุ่นนะ แต่ว่าอีกหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเขาโพสต์นะ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงานนะ หลังจากสามปีก็ขอสัญชาติได้นะ แปลกเนาะ แปลกค่ะ แปลก อาจจะเป็นแล้วแต่เมืองเนาะ แล้วแต่เมืองก็เลยสรุป ก็เลยสรุปคุยสรุปกันกับน้องต่ายว่า เออ แล้วแต่เมือง พอแล้วแต่ เมืองกฎเกณฑ์แต่ละเมืองแล้วก็ มาแล้วแต่ครอบครัวอีก คือเวลาเราส่ง อ่า สเตทเมนต์ของสามีใช่ไหมคะ เขาก็จะดูว่าครอบครัวมีรายได้มั่นคงหรือไม่นะคะ เอ่อ บางครอบครัวที่บอกว่าจะต้องทำงานด้วยเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ารายได้จากสามีอย่างเดียว ไม่การันตีพอ ไม่มั่นคงพอที่จะทำสัญชาติได้ จังซี่ก็ได้ค่ะ อืม เพิ่นก็เลยจะต้องเฮ็ดงานประมาณห้าปีถึงจะขอสัญชาติได้เนาะ อันก็แล้วแต่รายได้ของสามีนำ คิดว่านะ ก็เลยสรุปกันกับน้องตายแบบนั้นนะคะ แล้วก็แปลกดีค่ะ บางคนก็บอกว่าขอได้ บางคนก็บอกขอบ่ได้ โอเคค่ะ ของหวานนี่ก็ผ่านไปด้วยดี ก็ไม่รู้ว่าผ่านเพราะ เอ่อ กฎเกณฑ์ กฎเกณฑ์ที่แบบมีลูก หรือว่ากฎเกณฑ์ที่แบบไม่มีลูกเนาะ ก็ดีค่ะ มีลูกก็คือดับเบิลไปค่ะ คิดว่า มันก็เป็นการันตีอย่างหนึ่งว่า อ่า ลูกเป็นดอยช์แม่ก็ขอดอยช์ได้ ลูกเป็นดอยคน คนเยอรมัน แม่ก็เลยขอเยอรมันได้ ไปจ้ะ และ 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 และนะคะ เอ่อ จริงๆกฎหมายของเยอรมันเนี่ย ไม่อนุญาตนะคะ ไม่อนุญาตให้คนมีสองสัญชาตินะคะ สองสัญชาติไม่อนุญาต แต่เขาก็ไม่ได้เช็คนะคะ เขาไม่ได้เช็ค เพราะว่ามันจะมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่า มีข้อหนึ่งเขียนไว้ว่า หลังจากที่คุณได้สัญชาติเยอรมันแล้ว คุณจะต้องไปยกเลิกสัญชาติเดิมนะคะ อ่า แล้วก็ให้เซ็นชื่อนะคะ ใน ในนี่มันจะมีแบบของกว้างๆให้เขียนเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้เขียนบอกว่า อืม ถ้าคุณไม่ยกเลิกสัญชาติเดิมแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น จะมีบทลงโทษอะไรนะคะ ก็ไม่มีค่ะ พอฟิลิกได้บอกว่า จริงๆอ่ะเขาไม่ให้มีสองสัญชาตินะคะ เยอรมัน แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจสอบ อันนี้ก็แปลกเนาะ แปลกจัง อาจจะเหมือนแบบว่าห้ามห้ามนำ เอาเอาเอาสองสัญชาติมาปนกันมาใส่ อ่า เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบในสังคม ด้วยสองสองพาสปอร์ตหรือเปล่าเนาะ เขาเขากลัวว่า จะมีปัญหาแบบนั้นนะเนาะ มันก็คิดไปเองแต่จริงๆแล้วมันมีบ่ได้ค่ะแต่เขาก็ไม่ตรวจสอบนะคะเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบ โอเค อ่า ถ้าเขาถามคำนี้มาวันก็คิดไว้ว่าจะตอบกลับไปแบบว่าฉันเข้าใจแต่จะไม่ได้ตอบว่าฉันจะไปยกเลิกสัญชาติเดิมวันจะตอบว่าฉันเข้าใจเฉยๆเนาะโอเค ส่วนประเทศไทยก็เหมือนกันค่ะประเทศไทยไม่อนุญาตให้คนมีสองสัญชาติ นะคะ เออต้องเฮ็ดแบบนี้ถ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะคะเฮ็ดแบบนี้อยู่แถวยุโรปเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นการด่าเขาเป็นการแบบพูดไม่ดีนะคะเป็นแบบว่ายก เท่ากับใช้นิ้วกลางแบบนี้ค่ะต้องแบบนี้ค่ะแบบนี้ ต้องหันหันออกไปแบบนี้ถึงจะสุภาพนะแบบนี้ไม่สุภาพ <laughs> ต้องแบบนี้ <coughs> ก็คือห้ามมีสองสัญชาตินะคะประเทศไทยนะคะแต่เหมือนกันค่ะก็คือ ไม่ ตรวจสอบ ไม่ได้ตรวจสอบและก็ไม่มีบทลงโทษว่า คนที่มีสองสัญชาติจะต้องอมีบทลงโทษอะไรนะคะ ประมาณนะคะจริงๆนะหวันไม่ควรที่จะมาบอกกล่าวชาวโลกเลยนะว่าฉันทำสองสัญชาติฉันมีสองสัญชาติเนี่ยค่ะไม่ควรนะคะก็มีหลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ดคลิปคือกันนะคะเพิ่นเฮ็ดคลิปคือกัน <laughs> แต่จริงๆเรา ก็ไม่น่าจะบอกเขาเนาะไม่เป็นไรช่องหวันเป็นช่องเล็กๆเนาะเป็นช่องน้อยๆคนติดตามไม่ได้มากค่ะ ก็ เอามาแชร์เผื่อมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการ ทำสัญชาติแล้วก็ยังงงๆอยู่เนาะโอเค หวังว่าจะได้ประโยชน์ค่ะ ประเทศไทยไม่อนุญาตให้มีสองสัญชาติแต่ก็ไม่มีการ ไม่มีการตรวจ นะคะตรวจตรวจสอบแล้วก็ไม่ ไม่ไม่มีบทลงโทษ เนาะ ก็เลยก็เลยสามารถมีได้ค่ะเวลาเรากลับเมืองไทยเราก็ใช้เฉพาะพาสปอร์ตไทยนะคะเราอยู่เยอรมันเราก็ใช้พาสปอร์ตเยอรมันนะคะเราไม่เอาไปปนกันเนาะ โอเคค่ะ ทั้งนี้ก็ หวังว่าจะ ผ่านไปด้วยดีเนาะ รออีกนานเพิ่นบอกว่าต้องใช้เวลา เกือบปีเป็นปีเพิ่นว่าเจ้าหน้าที่เนาะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะจ้ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปที่มีเฟลิกเนาะสวัสดีค่ะ